ใกล้ถึงคอนเสิร์ตของ BLACKPINK Born Pink World Tour แล้วนะครับทุกคน การกลับมาอีกครั้งของ BLACKPINK กับคอนเสิร์ตที่แฟนๆ ทั่วโลกต่างรอคอย เพื่อที่จะได้ชมโมเมนต์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในคอนเสิร์ตรอบนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ฟิลิปปินส์ ประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องความรัก และความทุ่มเทของเหล่าแฟนคลับหรือลิลลี่ ชื่อเรียกแฟนคลับลิซ่า ทางฟิลิปปินส์เขาก็เตรียมตัวที่จะต้อนรับสาวๆ และลิซ่าเป็นพิเศษ ลิลลี่ฟิลิปปินส์เนี่ยเขาจัดใหญ่จัดเต็ม เตรียมพร้อมเลยสำหรับการมาของลิซ่าเมนสุดที่รักของพวกเขา โอ้โห ตอนนี้เขาออกมาประกาศการรวมตัวของทีมลิซ่าฟิลิปปินส์ที่จะจัดโปรเจกต์ดีๆ เพื่อเป็นการต้อนรับลิซ่ามาที่ฟิลิปปินส์และเป็นการ support ลิซ่าในคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่จะไปดูคอนเสิร์ตที่ฟิลิปปินส์ก็ขอให้ติดตามทางทีมลิซ่าฟิลิปปินส์กันไว้ให้ดีนะครับ มีโปรเจกต์ดีๆ จัดขึ้นเพื่อลิซ่าเพียบเลยทุกคน หนึ่งในนั้นเลยคือการเปิดไฟนะคะเพื่อทำ Yellow Ocean เพื่อที่จะแสดงให้ลิซ่าได้เห็นในคอนเสิร์ตว่าพวกเราลิลลี่ฟิลิปปินส์อยู่ตรงนี้นะ เป็นการรวมใจกันเปิดแท่งไฟของลิซ่า ถ้าหากใครเอาแท่งไฟดวงดาว แท่งไฟโซโล่ไปให้เปิดเป็นสีเหลืองไว้ หรือว่าจะใช้แท่งไฟของวง BLACKPINK Official Light Stick ก็ได้ให้สวิตช์เป็นสีเหลืองนะคะ เพื่อทำ Yellow Ocean สุดยิ่งใหญ่สำหรับ Solo Stage ของลิซ่า สีเนี้ยจะถูกเปิดแค่ในช่วง Solo Stage ของเธอเท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะทำให้ทั้งฮอลล์เนี่ยเป็นสีเหลืองอร่ามไปหมดเลย มีแต่สีเหลืองเพื่อลิซ่าในช่วง Solo Stage ที่จะมาพร้อมกับเพลงและ Performance สุดปัง แต่ถ้าหากว่าหลังจากนั้นถ้าเป็นโชว์รวมของวง ใครจะเปิดสีอะไรก็ย่อมได้หมด ก็สามารถที่จะสวิตช์ไปเป็นสีอื่น ๆ ได้ตามปกติ แต่ถ้าหากว่าโชว์ของลิซ่าขึ้นปุ๊บโซโล่ของเธอก็จะเริ่มต้นขึ้น ความร่วมมือของลิลลี่ที่ฟิลิปปินส์ทุกคนจะทำเพื่อลิซ่าด้วยการทำ Yellow Ocean ขึ้นมา ทะเลสีเหลืองจะสวยงามและทรงพลังขนาดไหน ต้องรอดูได้ที่คอนเสิร์ตที่ฟิลิปปินส์เลยครับ มันไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีโปรเจกต์อีกมากมายเลย อีกโปรเจกต์หนึ่งที่น่าตื่นเต้นไม่แพ้กันก็คือ ลิซ่า Star Banner มันคือแบนเนอร์ดวงดาวที่ออกแบบมาอย่างสวยงาม โดยมีรูปของลิซ่าเนี่ยอยู่ตรงกลาง สวยสง่ามากๆทุกคน และแน่นอนว่าสีของดวงดาวก็ต้องเป็นสีเหลืองนะครับ สีโปรดของลิซ่าที่เป็นตัวแทนของความสดใสและความสุข แบนเนอร์นี้ก็จะให้แฟนๆ ได้ใช้ ได้ถือ ได้เอาไปโบกกันในคอนเสิร์ตอย่างสนุกสนานถ้าลิซ่าเห็นแล้วเนี่ยจะต้องชอบมากแน่ ๆ เป็นการแสดงพลัง support ที่ลิลลี่ฟิลิปปินส์ตั้งใจมอบให้เป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีการเตรียมพร้อมอื่น ๆ อีกมากมายที่แสดงให้เห็นว่าแฟน ๆ ที่ฟิลิปปินส์เขาเตรียมพร้อมมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นมาสคอตของลิซ่าที่จะมาสร้างความสุขสร้างความสนุกและเป็นจุดถ่ายรูปให้กับทุกคนในคอนเสิร์ต มาสคอตที่จำลองภาพลักษณ์อันเป็นเอกลักษณ์ของลิซ่าก็เตรียมพร้อมแล้วด้วย และที่โดดเด่นสะดุดตาที่สุดคือโปรเจกต์รถบัส มีการขึ้นรูปของลิซ่าที่ Lili Bus สวยมากทุกคน อันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นรถที่ออกแบบได้น่าสนใจมาก ใครที่ได้ไปก็จะถ่ายรูปคู่กับ Lili Bus ของลิซ่ากันได้เลยนะคะ รถคันนี้ถูกสกรีนหรือว่าแปะสติกเกอร์ เป็นสีเหลืองทั้งคัน มีรูปของลิซ่าขนาดใหญ่อยู่บนรถ พร้อมกับข้อความที่ทรงพลังอย่าง Popstar Rockstar Global Icon นั่นเอง โอ้โห มันเป็นการตะโกนความเป็นลิซ่าที่ดังระดับโลกออกมาอย่างชัดเจน ภาพสวยๆ ที่บ้านฟิลิปปินส์เขาคัดมาจะอยู่บนรถที่มีขนาดใหญ่ และจะขับเคลื่อนไปทั่วเมือง ทุกคนที่พบเห็นจะต้องเห็นลิซ่าทั้งเมืองแน่ๆ ความรักที่แฟนๆ ฟิลิปปินส์มีให้กับลิซ่าคือมากมายจริงๆ สมกับฉายาที่ว่าฟิลิปปินส์ถิ่นลิซ่าที่ไม่ได้เกินไปกว่านี้แล้ว นอกจากโปรเจกต์หลักๆ เหล่านี้ก็ยังมีของแจกอีกมากมายที่ลิลลี่ฟิลิปปินส์เตรียมไว้สำหรับแฟนๆ ที่มาร่วมงาน โอ้โห ใครที่ได้ไปรับรองเลยว่าสนุกกับการเป็นแฟนคลับลิซ่าที่ฟิลิปปินส์แน่ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น photocard เป็นแบนเนอร์ขนาดเล็ก เป็นพัดหรือสติกเกอร์ต่างๆ ที่เต็มไปด้วยความใส่ใจและความคิดสร้างสรรค์ เป็นการรวมตัวครั้งใหญ่ของแฟนๆ ที่จะเปลี่ยนบรรยากาศรอบๆ สถานที่จัดคอนเสิร์ต ให้เต็มไปด้วยสีเหลืองและรอยยิ้ม อย่างไรก็ดี เรามาลุ้นและก็รอดูกันดีกว่าว่าคอนเสิร์ตเริ่มปุ๊บเนี่ยจะเป็นยังไง ความ Yellow Ocean ใน Solo Stage ของลิซ่าจะสวยงามขนาดไหน แค่คิดเนี่ยก็ตื่นเต้นแทนแล้ว มันจะเป็นภาพที่น่าประทับใจมาก ๆสำหรับลิซ่าที่ได้เห็นมหาสมุทรสีเหลืองอันอบอุ่นที่แฟน ๆ เตรียมให้เธอโดยเฉพาะ การแสดงพลัง support ในคอนเสิร์ตครั้งนี้ เป็นการยืนยันถึงสถานะของลิซ่าในฐานะศิลปินเดี่ยวระดับโลก ที่ไม่ได้มีเพียงแค่แฟนคลับในประเทศไทยหรือเกาหลีเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมไปทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งฟิลิปปินส์คือหนึ่งในประเทศที่มีพลังแฟนคลับแข็งแกร่งที่สุด โปรเจกต์ต่างๆ เหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ แต่ต้องผ่านการวางแผน การรวมกลุ่ม การระดมทุนและการประสานงานอย่างละเอียดอ่อน แสดงให้เห็นถึงความเป็นหนึ่งเดียวของลิลลี่ฟิลิปปินส์ที่ต้องการมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกสาวของพวกเขา ลิซ่า ลลิษามโนบาล เรามารอชมภาพบรรยากาศ ภาพความประทับใจ และภาพของ Yellow Ocean ที่จะเป็นตำนานในคอนเสิร์ตครั้งนี้กันนะครับ และเชื่อว่าลิซ่าเองก็จะต้องประทับใจและพูดถึงโปรเจกต์นี้อย่างแน่นอน เพราะการได้เห็นแฟนๆ รวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวด้วยสีโปรดของเธอ มันคือของขวัญที่ประเมินค่าไม่ได้เลยจริง ๆ เมื่อพูดถึงความสำเร็จของลิซ่า เราต้องปิดท้ายด้วยเรื่องปังๆ ของ Rockstar ที่ตอนนี้แฟนๆ กำลังนับถอยหลังเพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่นั่นก็คือการทำลายสถิติ ห้าร้อย ล้านสตรีมบน Spotify กันนะครับ ล่าสุดมีการอัปเดตมาว่าสตรีมของเพลง Rockstar นั้นเหลือเพียงแค่ประมาณ ห้าจุดเจ็ด ล้านครั้งเท่านั้น ก็จะสามารถทุบสถิติยอดสตรีม ห้าร้อย ล้านครั้งบน Spotify ได้แล้ว นี่คือการขยับเข้ามาเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่อง แฟนๆ ทั่วโลกกำลังเร่งทำภารกิจนี้ให้สำเร็จก่อนสิ้นปี เพื่อมอบของขวัญชิ้นใหญ่อีกชิ้นหนึ่งให้กับลิซ่า นั่นก็คือการทำให้ Rockstar ทะลุ ห้าร้อย ล้านสตรีม เพลง Rockstar ซึ่งเป็นซิงเกิลที่แสดงถึงพัฒนาการทางดนตรีของลิซ่าในฐานะศิลปินเดี่ยว ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามจากทั่วโลก ด้วยบีทที่หนักแน่นและเนื้อหาที่ทรงพลัง การที่เพลงสามารถเดินทางมาถึงจุดที่ใกล้จะแตะ ห้าร้อย ล้านสตรีมได้นั้น เป็นการตอกย้ำถึงอิทธิพลและพลังของลิซ่าในวงการเพลงระดับโลก และยังแสดงให้เห็นว่าแฟนคลับของเธอมีความมุ่งมั่น และพร้อมจะสนับสนุนผลงานของเธออย่างเต็มที่ อย่าลืมไปสตรีมกันให้ฉ่ำๆบน Spotify นะครับ เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา เปิดเพลง Rockstar ของลิซ่า แล้วก็สลับกับเพลงอื่นๆในอัลบั้ม Alter Ego หรือว่าเพลงโซโล่ของลิซ่าที่มีทั้งหมด แต่ว่าขอเน้นไปที่เพลง Rockstar กันก่อนนะครับ ตอนนี้เหลืออีกแค่ประมาณ ห้าจุดเจ็ด ล้านก็จะถึง ห้าร้อย แล้วทุกคน มาร่วมกันนับถอยหลังกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ พวกเราจะคอยอัปเดตและติดตามกันอย่างใกล้ชิดว่าอีกเท่าไหร่ จะทำลายสถิติสำหรับ ห้าร้อย ล้านสตรีมของเพลง Rockstar จากลิซ่าได้สำเร็จ การสตรีมเป็นวิธีการ support ที่สำคัญมากในยุคปัจจุบัน เพราะมันแสดงถึงความนิยมและมีผลต่อการจัดอันดับชาร์ตเพลงระดับโลก ดังนั้นการสละเวลาเล็กน้อยเพื่อเปิดเพลงของลิซ่าทิ้งไว้ในขณะทำกิจกรรมต่างๆ ก็เป็นสิ่งที่ช่วยสร้างความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่นี้ได้ นอกเหนือจาก Rockstar แล้ว เพลงอื่นๆ ในอัลบั้ม Alter Ego และเพลงโซโล่เก่าๆ ของลิซ่าก็ยังคงเป็นที่นิยมและถูกสตรีมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นการพิสูจน์ว่าลิซ่าคือศิลปินที่สร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณภาพ และเป็นที่รักของแฟนๆ จริง ๆ ความสำเร็จทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ Yellow Ocean ที่ฟิลิปปินส์หรือการสตรีมเพลง Rockstar ใกล้จะถึง ห้าร้อย ล้านครั้ง ล้วนเป็นภาพสะท้อนของความรัก ความมุ่งมั่น และการสนับสนุนอย่างไม่มีเงื่อนไขของเหล่าลิลลี่ทั่วโลกที่มีต่อลิซ่าลลิษามโนบาล เรามาร่วมกันเฉลิมฉลองทุกความสำเร็จของลิซ่ากันอย่างต่อเนื่อง และอย่าลืมไปสตรีมเพลงให้กับลิซ่าก่อนที่จะมีอัปเดตครั้งหน้า เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับการอัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหวของลิซ่าและวง BLACKPINK นะครับ